สวัสดีครับ ผมชื่ออาจารย์บ๊อบครับ เราดีใจที่คุณมีความสนใจที่จะเรียนต่อกับเรานะครับ ขอเข้าสู่บทที่สองกับเราครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามีคำถามใดๆนะครับ ก็ติดต่อเราได้นะครับ เราก็จะใส่ข้อมูลข้างล่างนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ สวัสดีครับ
The promises in the Bible cannot be changed.
พระสัญญาที่เราพบได้ในพระคัมภีร์ไม่มีวันถูกเปลี่ยนแปลง
God created them from his heart, and like God, they are the same yesterday, today, and forever.
พระสัญญาเหล่านั้นพระเจ้าเป็นผู้ที่บันทึกแล้วก็ทำสัญญาให้กับเราโดยจากหัวใจของพระองค์เอง และพระสัญญานั้นก็อยู่นิรันดร์และเป็นเหมือนเดิมวันนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจเหมือนกันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเอง พระองค์ก็ทรงเหมือนเดิมวันนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจ
This gives us confidence and security in our relationship with God. We can trust him because he does not change.
และสิ่งนี้ทำให้เราสามารถที่จะมั่นใจได้ในความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้า เพราะว่าทรงเป็นเหมือนเดิมวันนี้วันนี้และสืบไป พระองค์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
God wants us to be confident that he is our Father in heaven and he will never stop loving us.
พระเจ้าทรงต้องการให้เรามีความมั่นใจว่าเราเป็นลูกของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระบิดาในสวรรค์ของเรา และความรักของพระองค์นั้นอยู่นิรันดร์กาล
The Bible tells that as followers of Jesus, we will spend eternity in heaven with him, with God.
และพระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ว่าในฐานะที่เราเป็นสาวกของพระเจ้า เป็นผู้ที่ติดตามองค์พระเยซูคริสต์ วันหนึ่งเราก็จะได้ไปใช้เวลาและใช้ชีวิตของเราแบบตลอดนิรันดร์กาลอยู่ด้วยกันกับพระเจ้าในสวรรค์
The Bible tells us this in Romans eight, thirty-eight and thirty-nine.
พระคัมภีร์ได้บอกกับเราเอาไว้นะคะในเรื่องนี้ในหนังสือโรมบทที่แปดข้อสามสิบแปดและข้อสามสิบเก้า
For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers,
ว่าข้าพเจ้านั้นมั่นใจเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นความตายหรือความเป็น ไม่ว่าจะเป็นทูตสวรรค์ ไม่ว่าจะเป็นอนาคตหรือปัจจุบัน ไม่มีสิ่งใดเลย
neither height nor depth nor anything else in all of creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord.
ไม่ว่าจะเป็นฤทธานุภาพหรือพลังใดๆ ไม่ว่าจะเป็นความสูงหรือเบื้องลึก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ก็จะไม่สามารถที่จะพรากเราให้ห่าง ตัดเราให้ขาดจากความรักของพระเจ้าที่มีอยู่ในเราผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ได้
You might ask, how can I be sure I'll not lose God and his love?
คุณอาจจะถาม คุณอาจจะสงสัยว่า และฉันจะมั่นใจได้ยังไงว่าฉันจะไม่มีวันถูกทอดทิ้ง พระเจ้าจะไม่จากฉันไป ความรักของพระองค์จะไม่ออกไปจากชีวิตของฉัน
I want to tell you a story about a king and his seal.
ขอเล่าเรื่องราวตรงนี้ให้กับคุณได้รู้เป็นเรื่องราวสมมุติอันหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับพระราชาและตราประทับของพระองค์
Did you know that a king who places a seal on a letter sends a very important message in the times of old?
คุณทราบหรือไม่คะว่าในสมัยก่อนหากมีจดหมายหรือมีพระราชสารใดก็ตามที่มีความสำคัญ สมัยก่อนพระราชาก็จะใช้ตราประทับตรงนั้นเป็นการประทับตาผนึกลงไปด้วย
During biblical times or historical times, a king sealed all handwritten messages and important objects as well.
และในสมัยก่อนในสมัยที่พระคัมภีร์ถูกบันทึกขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพระราชาองค์ใดก็แล้วแต่ หากมีตราสารหากจะมีจดหมายหรือมีอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นของพระองค์ท่านและมีความสำคัญ พระองค์ท่านก็จะผนึกตราลงไปด้วยเช่นเดียวกัน
The king's seal represented his authority and ownership. It could not be reversed or canceled.
ตราประทับของพระราชานั้นเป็นการบอกให้รู้ว่าพระองค์ท่านเป็นเจ้าของถือกรรมสิทธิ์ในสิ่งนั้น และสิ่งเหล่านั้นจะต้องถูกคงและรักษาเอาไว้ ไม่สามารถที่จะถูกเปลี่ยนแปลง ไม่สามารถที่จะคืนคำแล้วก็กลับหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตาม
The seal was an engraving made from stone or metal. Often it was the king's very own ring.
และสำหรับตราประทับนั้นจะต้องถูกทำโดยการแกะสลักเป็นลายลักษณ์ของพระองค์ท่าน ไม่ว่าจะผ่านทางการทำบนโลหะใดๆก็ตาม และโดยปกติแล้วพระราชาจะให้ตราประทับนั้นถูกแกะสลักเอาไว้บนแหวนประจำพระองค์ด้วย
A letter was written on a paper, a long piece of paper called a scroll.
ในสมัยก่อนเขาจะมีการเขียนจดหมายนะคะ แล้วก็มันจะเป็นเหมือนกับกระดาษม้วนยาวๆเลย แล้วก็จะใช้ลายมือคนในการเขียน
The scroll was then rolled up, or it was placed in a container.
บางครั้งเขาจะใช้วิธีม้วนแล้วก็คลี่ยาวๆได้ หรือบางครั้งเขาก็จะใช้เป็นการม้วนแล้วก็ใส่ไปในบรรจุภัณฑ์ที่มีลักษณะเป็นกระบอก
Then a small piece of soft clay or wax was placed on the scroll or container.
และหลังจากนั้นก็จะมีการใช้ขี้ผึ้งนะคะ ที่เขาจะหยดลงไปเป็นแว็กซ์นะคะ แล้วก็หยดลงไปก่อนบนกระดาษนั้นเพื่อเป็นการปิด
The king would then press his seal, his ring, into that wax or clay.
และเมื่อหยดลงไปเพื่อที่จะผนึกตราตรงนั้น พระราชาก็จะใช้แหวนประจำพระองค์นั่นแหละ ในการปั๊มลงไปว่านี่เป็นของพระองค์
The king's seal guaranteed that what the letter said represented him and his authority.
ตราประทับของพระราชาเป็นการรับประกันเลยว่าสิ่งที่กำลังกล่าวถึงตรงนี้มาจากพระองค์เป็นของพระองค์
The king's seal meant the document was genuine and true.
มันเป็นการบ่งบอกถึงสิทธิอำนาจของพระองค์ท่านและเป็นการบ่งชี้ว่าสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิทธิอำนาจที่มาจากพระองค์ท่านและเป็นของแท้
You received God's Holy Spirit the moment you made Jesus your Lord and Savior.
สำหรับตัวคุณเมื่อคุณอธิษฐานรับองค์พระเยซูคริสต์ให้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคุณ คุณเองก็ได้รับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาประทับอยู่ภายใน
The Holy Spirit in you is God's seal in you.
องค์พระวิญญาณผู้ทรงประทับภายในคุณ นั่นเปรียบเสมือนกับตราสัญลักษณ์ของพระเจ้าเองที่ประทับอยู่ภายในตัวคุณ
He guarantees that you are a genuine child of God. He truly is God's Spirit.
พระองค์ได้ผนึกตราประทับเพื่อที่จะบอกให้รู้ว่าคุณคือลูกแท้ของพระองค์แล้ว
And he guarantees that as God's child, when you die one day, you will have a home in heaven with God.
และนี่เป็นการรับประกันว่าคุณคือบุตรแท้ๆของพระองค์ และวันหนึ่งเมื่อคุณจากโลกนี้ไป คุณก็จะได้เข้าไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์
A guarantee is a promise, a formal pledge, a promise to another or a person that certain conditions shall be fulfilled. Heaven is your home, and that is guaranteed.
นี่เป็นเครื่องรับประกันให้รู้ว่าตอนนี้สวรรค์จะเป็นบ้านนิรันดร์กาลของคุณเรียบร้อยแล้ว และเป็นของแท้และคุณก็จะได้ไปที่นั่น
The Bible tells us that the Holy Spirit is our seal from God and a promise that we are His child.
พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ว่าองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเป็นเหมือนกับตราประทับในชีวิตของเรา และเป็นการรับประกัน และเป็นการยืนยันว่าเราเป็นบุตรของพระองค์
In Ephesians one thirteen, it says,
ในหนังสือเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบสาม พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า
In whom you also trusted, after that you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that you believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise.
ในพระองค์นั้นท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน เมื่อท่านได้ฟังสัจวาทะคือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของท่าน และได้วางใจในพระองค์ ได้รับการผนึกตราไว้ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งพระสัญญา
Let's say you go to another country to take a vacation or take a travel time.
ลองสมมุตินะคะว่าคุณได้เดินทางไปในประเทศอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ประเทศของคุณเอง เพื่อที่จะไปพักผ่อน
You've got to carry with you a passport. That's a document which allows you to enter the other country you're going to visit.
ตัวคุณเองก็จำเป็นที่จะต้องมีหนังสือเดินทางของคุณ หรือที่เราเรียกว่าพาสปอร์ต คุณจะต้องพกไปด้วยเพื่อที่จะเป็นใบเบิกทางให้คุณออกจากประเทศนี้ และไปอีกประเทศหนึ่งที่เป็นจุดหมายปลายทางของคุณได้
Your passport tells where your citizenship is, so you can get into the country when you arrive, and a hotel then has been prepared for you to stay at.
และหนังสือเดินทางตัวนี้ก็จะเป็นการบ่งชี้ว่าคุณเป็นคนที่มาจากประเทศไหน มีสัญชาติใด และคุณก็สามารถที่จะเข้าพักในโรงแรมตามที่คุณจองเอาไว้ได้
You present your passport to the officials, they stamp it, and in you go. Before you arrive, the hotel where you are staying gets your room ready for you.
ก่อนที่คุณจะเดินทางไปจนถึงโรงแรมที่เขาได้เตรียมเอาไว้ให้กับคุณ หลังจากที่คุณจัดจองหรืออะไรก็แล้วแต่ เมื่อคุณจะผ่านเจ้าหน้าที่สำหรับการเข้าประเทศเขา เขาก็จะต้องมีการตรวจ คุณเอาหนังสือเดินทางยื่นให้กับเขาก่อน และเขาก็จะประทับตราเพื่อให้คุณได้สามารถผ่านเข้าประเทศได้
In the same way, Jesus said in John fourteen, he said, I am preparing a home and a place for you before your arrival in heaven.
และเช่นเดียวกันในหนังสือยอห์นบทที่ สิบสี่ พระเยซูก็ได้บอกไว้ว่าเราจะไปเตรียมที่พักให้กับท่าน ไปเตรียมที่อยู่ให้กับท่าน ก่อนที่ท่านจะเดินทางไปถึง
But it's not temporary like a hotel stay. It's absolutely permanent.
แต่การไปอยู่ในสวรรค์มันไม่เหมือนกับเวลาเราไปเที่ยวตามโรงแรมในประเทศต่างๆ เพราะว่านั่นเป็นการพักเพียงชั่วคราว แต่ในสวรรค์นั่นคือที่อยู่ถาวรของเรา
God has prepared a place for you in eternity, and you'll remain there forever with him.
พระเจ้าได้ทรงเตรียมที่พำนักให้กับคุณในสวรรค์ที่นั้นคุณจะได้อยู่กับพระองค์แบบตลอดนิรันดร์กาล
The Holy Spirit is your passport to heaven. He lives in you and has made you a citizen actually of heaven.
และองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเปรียบเสมือนกับเป็นหนังสือเดินทางให้กับคุณ และพระองค์ทรงประทับอยู่ภายในคุณ แล้วก็เตรียมคุณเพื่อที่คุณวันหนึ่งจะได้ไปอยู่ในสวรรค์ได้
When you take your last breath on this earth, it will be your first breath in heaven, because nothing can separate you and I from God and his love.
และในวินาทีที่คุณกำลังหายใจครั้งสุดท้าย นั่นจะเป็นลมหายใจถัดไปที่คุณกำลังเป็นหายใจครั้งแรกเมื่อคุณอยู่ในสวรรค์ เพราะไม่มีสิ่งใดที่จะพรากไม่ว่าจะเป็นคุณหรือดิฉันออกจากความรักของพระเจ้าได้
And that's where we started out. The Bible tells us that nothing can separate us from God and his love when we become a follower of Jesus.
และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราได้พูดถึงไป คือจะไม่มีสิ่งใดที่จะพรากเราออกจากความรักของพระเจ้าได้ เมื่อเราได้กลายมาเป็นผู้ที่ติดตามองค์พระเยซูคริสต์
Again, that's found in Romans eight, thirty-eight and thirty-nine.
ซึ่งนั่นคุณพบได้ในหนังสือพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อ สามสิบแปด และข้อ สามสิบเก้า
I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers,
เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าแม้ความตายหรือชีวิต หรือบรรดาทูตสวรรค์ หรือเทพเจ้า หรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้ หรือสิ่งที่จะมีภายในภาคหน้า หรือฤทธิเดชทั้งหลาย
neither height nor depth or anything else in all of creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord.
และไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดที่สูงหรือลึกหรือสิ่งใดที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมา ก็จะไม่สามารถที่จะแยกเราออกจากความรักของพระเจ้าที่มีอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ได้
Say this confession to yourself as you go throughout your day.
และวันนี้เมื่อคุณใช้ชีวิตในตลอดทั้งวัน ก็ขอให้คุณได้กล่าวสิ่งนี้กับตัวเองด้วย
Nothing can separate me from God and His love.
ไม่มีสิ่งใดที่จะแยกฉันออกจากความรักของพระเจ้าได้
When my body dies,
เมื่อร่างกายของฉันตาย
I will go straight to heaven to be with God forever.
ฉันจะตรงขึ้นไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์แบบนิรันดร์กาล
Amen.
อาเมน